สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มีอะไรพิเศษเอ่ย เล่านิทาน เรียงเอ่ย เอามือวางไว้ ที่ไหนเอ่ย เอามือจับที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือจับที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเอามือ กอดที่อก ช่างตลกตลกจริงๆเอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆวันนี้คุณครูจะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆอยากฟังไหมคะ วันนี้นิทานของครูมีชื่อเรื่องว่า วันนี้นิทานของครูชื่อเรื่องว่าหนูนิดเด็กดีไม่ดื้อรั้น ฟังดีๆนะคะว่ามีตัวละครอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดคุณพ่อกับคุณแม่จะพาหนูนิดไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้า พอเมื่อวานหนูนิดเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารแล้วก็เก็บของเล่น คุณพ่อคุณแม่เลิกเรียนก็พาหนูนิดไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้า หนูนิดจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า ก่อนที่ออกจากบ้านคุณแม่ได้บอกกับหนูนิดว่า หนูนิดจ๊ะวันนี้คุณแม่จะให้หนูนิดซื้อของได้แค่เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ หนูนิดจะต้องไม่ร้องไห้งอแงอยากได้โน่นอยากได้นี่เหมือนทุกครั้งที่เคยพาไปนะคะ หนูนิดตอบรับเสียงดังเลยทันทีว่าได้ค่ะคุณแม่ณที่ห้างสรรพสินค้า คุณแม่กับหนูนิดเลือกซื้อ อาหารและก็ของใช้ส่วนคุณพ่อได้ซื้อของเป็นต้นไม้ ส่วนหนูนิดได้ซื้อเป็นกล่องสีแล้วก็สมุดระบายสี พอได้ของครบแล้วหนูนิด พอได้ของครบแล้วคุณแม่จึงพาหนูนิด จะกลับบ้าน ขณะที่กำลังเดินไปที่รถ หนูนิดได้เดินผ่านร้านขายของเล่น โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ เมื่อหนูนิดเห็นตุ๊กตา หนูนิดจึงรีบวิ่งเข้าไปในร้าน แต่คุณแม่ได้ตะโกนเสียงดังว่า หนูนิดจ๊ะ เราสัญญากันแล้วนี่คะ หนูนิดเริ่มสะอื้น คุณแม่คะ หนูนิดอยากได้ตุ๊กตาค่ะ คุณแม่จึงกล่าวขึ้นว่า หนูนิด มีน้องตุ๊กตาหมีอยู่ที่บ้านแล้วนี่คะ เมื่อหนูนิดเห็นดังนั้น หนูนิดจึงเริ่มร้องไห้เสียงดัง ดังขึ้นแล้วก็ดังขึ้นอีก แล้วก็นอนลงไปดิ้นกับพื้น พร้อมกับตะโกนเสียงดังว่า หนูนิดจะเอาตุ๊กตาหมี หนูนิดจะเอาตุ๊กตาหมี คุณแม่กับคุณพ่อได้ทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็เดินต่อไป หนูนิดลุกขึ้นเดินตามหลังคุณพ่อคุณแม่ไปจนถึงบ้าน แล้วก็ผล็อยหลับไป กรี๊ด เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดตื่นขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกเจ็บคอมาก แต่วันนี้หนูนิดจะต้องไปโรงเรียน จึงอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงไปหาคุณแม่ในครัว คุณแม่คะ หนูนิดเจ็บคอ พอคุณแม่ได้ยินเสียงหนูนิดดังนั้นก็ตกใจเพราะเสียงหนูนิดแหบมาก แหบจนจำเสียงของตัวเองไม่ได้ เมื่อหนูนิดไปถึงโรงเรียน เพื่อนๆก็เข้ามาทักทายหนูนิด สวัสดีจ้าหนูนิด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หนูนิด เพื่อนๆต่างก็ได้ยินเสียงของหนูนิด เพื่อนๆก็ทำหน้าตกใจ แล้วบางคนก็หัวเราะเสียงของหนูนิด ฮ่าหนูนิด เสียงแหบเหมือนเป็ดเลย เมื่อถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ หนูนิดก็พยายามทำเสียงให้เป็นปกติ แต่เสียงของหนูนิดแหบมาก เพื่อนๆหัวเราะเสียงของหนูนิดกันใหญ่จนคุณครูต้องหันมาดู วันนี้หนูนิดเลยไม่อยากคุยกับใคร เพราะกลัวเพื่อนๆหัวเราะเสียงของหนูนิดอีก เมื่อถึงชั่วโมงร้องเพลงหนูนิดก็ไม่ร้อง เพื่อนคุยด้วยหนูนิดก็ไม่คุยด้วย คุณครูถามคำถามหนูนิดก็ไม่ตอบ ตอนพักกลางวัน คุณครูจึง เดินเข้ามาถามหนูนิดว่า หนูนิดจ๊ะไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า หนูนิดจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานหนูนิดร้องไห้งอแงอยากได้ของเล่น จนร้องจนเจ็บคอ เวลาคุยด้วยเพื่อนก็ไม่คุยด้วยเพราะว่าหนูนิดกลัวเสียงตัวเอง คุณครูจึงสอนหนูนิดว่าการที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถซื้อของเล่นให้หนูนิดได้หลายๆอย่างก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องเก็บเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น หนูนิดเองก็มีตุ๊กตาหมีอยู่แล้วหนูนิดรู้ไหมคะว่าการที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานหนักหาเงินมาเลี้ยงหนูนิดนั้น เหนื่อยมากเลยนะคะเด็กดีจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินไม่เอาแต่ใจตนเองและต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อถึงตอนเย็นหนูนิดกลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอโทษ หนูนิดไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กอดคุณพ่อคุณแม่พร้อมกับสัญญาว่าหนูนิดจะเป็นเด็กดีจะไม่ร้องไห้งอแง ไม่อยากได้ของเล่นอีกแล้ว ก่อนเข้านอนหนูนิดได้อุ้มตุ๊กตาหมีขึ้นมา หนูนิดได้น้องหนูนิดไม่อยากได้น้องตุ๊กตาหมีตัวใหม่แล้วหนูนิดมีน้องตุ๊กตาหมีตัวเดียวเป็นเพื่อนก็พอแล้วค่ะหนูนิดบอกกับตัวเองแล้วก็ผล็อยหลับไป ตั้งแต่นั้นมาหนูนิดเลิก อยากได้ของเล่นเปลี่ยนนิสัยใหม่ไม่เอาแต่ใจตนเองเลิกร้องไห้งอแงอ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อของเล่นให้เพราะหนูนิดรักคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ท่านทั้งสองต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาซื้อของให้หนูนิดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กดีต้องไม่ดื้อรั้นต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ เอาละค่ะเด็กๆมีเด็กๆคนไหนบ้างคะที่อ้อนคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อของเล่นให้คะ มีใครบ้างเอ่ย